มาลัย มาลัย
อยู่กับเธอข้างเคียงกาย อยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่าน
ปลื้มใจแทนนะฮะ กับ ผอ.
คุณน้องอั๋นนะคะ ณัฐการ จันทายอดค่ะ ลง
หนุนงบประมาณให้กับโรงเรียนของเรานะครับ ในด้านต่างๆ ทั้งการพัฒนาโรงเรียนได้ทั้งวันนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านไม่ได้ไปไหนแน่นอน
จาก อบต. ตากแดดนะคะ วันนี้
กาแฟใช่ไหมครับ แลข้าวไร่ในวันศุกร์นะครับ วันนี้นะครับ
วันนี้เราก็จะมี
เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ไหมครับ กิจกรรมการแสดงชุดที่ 1 นะครับ ก่อนที่จะเริ่ม
ได้ทั้งวันนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านไม่ ได้ไปไหนแน่นอนนะครับ
ที่จะนะครับร่วมนะครับสนับสนุนก็สามารถซื้อพวงมาลัยนะครับ หรือว่าซื้อดอกไม้ครับ
เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมของน้องอนุบาล2และอนุบาล3ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็การแสดงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แล้วการแสดง
บ้านตากแดดนะครับ
พร้อมหรือยังเอ่ย คุณครูครับ โอเคแล้วนะครับ
กิจกรรมนี้นะคะจิบกาแฟแลข้าวไร่นะคะ โดยมีพื้นที่ในการเช็คอินนะคะ แล้วก็ได้ชมข้าวไร่ดอกข่าอย่างใกล้ชิดค่ะ เนื่องจากที่โรงเรียนบ้านตากแดดของเรานะคะ มีกิจกรรมเสริมให้กับนักเรียนนะคะ คือการปลูกข้าวไร่ดอกข่านะคะ ซึ่งข้าวไร่ดอกข่าเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองชนิดที่ดีของบ้านตากแดดของเรานะคะ แล้วก็จังหวัดพังงาได้รับเป็นสินค้า GI ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับการปลูกข้าวไร่ในครั้งนี้ ปลูกมาแล้วตั้งแต่ปี 2559 นะคะ จนถึงปีปัจจุบันปี 2566 นะคะ และวันนี้เราได้มีการระดมทรัพยากรนะคะ ในการมาพัฒนาโรงเรียนบ้านตากแดดค่ะ